คิดถึงลิ้นปี่นะยายคิดถึงลิ้นปี่นะโยมคิดถึงลิ้นปี่ตรงเนี้ย รู้จอพระพองลิ้นปี่นะโอ้นั่นก็เร็วด้วยนะ ให้โยมผู้ชายทั้งหลังเพ่งเลยจอเราจี้เลยทั้งหมดเนี่ยจี้เลยที่นี่เพ่งนะยายประคองประคองตรงลิ้นปี่แล้วก็จี้เลยนึกจี้ที่ลิ้นปี่นั่นแหละ ไอ้ความรู้สึกไม่ไว้ทีหลังไว้ไปรู้ทีหลังความรู้สึกมันจะสงบใต้ลิ้นปี่เพราะเราจี้ไปที่ลิ้นปี่นะ เพ่งจี้นะตาพุ่งพุ่งเลยดู พุ่งถึงระดับไหนนะระดับ ไหนจิตมันจะพุ่งพุ่งไปเลยแต่ไม่ต้องไปสนใจจิตที่พุ่งหรอกเราจี้ที่ลิ้นปี่อย่างเดียว โยมตรงนั้นรุดแล้วนั่น เอา รุดแล้วเด้อจิตรุดจากเชื่อความหลงแล้วเอาย้ายย้ายกับจิตรุดแล้วเหลือนิดนึง วางเลยอาการวางแล้วว่าว่าแตกมาเลยยายนะมาทันได้เพ่งเลยจิตแตกมาเลยจิตแตกจากความหลงเป็นจิตวางเองนะยาย อันนี้อาการ โยมผู้หญิง โยมผู้หญิงก็โยมผู้หญิงก็รุดแล้วเด้อดูเอาตาเหลือตาคนเดียวเดี๋ยวนี้ตาแล้วเพ่งที่ลิ้นปี่ดู
อะไรครับ
จี้จี้นึกนึกคิดจี้ที่ลิ้นปี่เนี่ย
ก็ไม่รู้เรื่อง
คิดจี้ที่ลิ้นปี่น่ะ
เออจับมือเขาจับมือ
จับมือกระกำดูแกไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ได้จับมือ
ให้ให้เพ่งตรงนั้นน่ะให้เพ่งตรงลิ้นปี
บอกบอกอะไร ไม่รู้เรื่อง
ไม่ค่อยได้ยินนี่
ไม่ค่อย
ได้ยินรู้ ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ขอให้นึกคิดนะคิดเอานะคิดคิดคิดเพ่งที่ลิ้นปี่นะคิดจอที่ลิ้นปี่นะ ลองมือคำดูตาเนี่ยคำตรงนี้
มันค้ำมือเออไง
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงกระดูกซี่โครงชิ้นล่างเนี่ย นี่ลิ้นปี่ตรงนี้ บอกแกดูลองจี้บอกแกดู
บอกว่าไม่รู้เรื่อง
อ่า ลองคำดูดู ตรงอะไรกระดูกกันนั่นแหละตรงนิ้วชี้นั่นนั่นนั่นให้เพ่งตรงนั้นแหละเพ่งตรงนั้นแหละ
คิดถึง
คิดถึงตรงนั้นแหละ
คิดถึงเอา
คิดถึงเอา อะไรคิดไว้เอามือออกซะทีนี่พอรู้แล้วอะไรคิดไว้ ลองเพ่งดูดิเนี่ยเพ่ง จี้ จอเข้าไปเลย จอไปที่ลิ้นปี่น่ะ คิดจดจ่อประคับประคองลิ้นปี่นั่นแหละ คิดเอา อะไรอะไรอ่าใกล้แล้วใกล้แล้ววาบวาบแล้วเมื่อกี้แกพุ่งแล้วนะเมื่อกี้ตอนที่แรกนะ เมื่อกี้พุ่งถึงโสดาบันปลายๆแล้ว อีกอีกอีกตายอีกใกล้แล้วใกล้จะรุดแล้วถึงระดับแปดแล้ว อ่าแตกแล้วแตกเริ่มแตกแล้วรุดแล้วนะวางแล้วอันนี้อาการวางเองนะตาจิตรุดพ้นจากเชื่อความหลงถ้าอาตมาไม่รู้อาตมาก็บอกโยมไม่ถูกตา
มันหลงนะครับ
อ่าเดี๋ยวก็เบาเบาไหมตอนนี้เบาไหม เบาจิตดีไหม รู้สึกเบาไหม
เราไม่รู้เรื่อง
อ๋อเดี๋ยวสักพักกันจิตทะลุจิตทะลุนั่งหัวไปแล้ว ก็สังเกตเด้อว่าบรรลุธรรมเนี่ยไอ้ตรงลิ้นปี่จะเป็นช่องว่างแหวกอยู่จะมีอาการเจ็บๆเคืองๆนิดนึงใหม่ๆประมาณสิบกว่าวันถึงจะกลับมาเห็นลิ้นปี่เหมือนเดิมมันก็อยู่ปกติของมันแหละแต่ว่าพลังจิตมันผลักดันออกมา ก็เลยกลายเป็นช่องว่างแหวกอยู่ พอจิตมันจะพุ่งพุ่งใหม่ๆนะจะมีความคิดฟุ้งฟุ้งขึ้นระหว่างเจ็ดวันเนี่ย คือความหลงก็จะพุ่งพุ่งตลอดระหว่างเจ็ดวันจิตเพราะว่ามันจะเป็นยังไงพอจิตสงบปั๊บพอเราจิตเราถอนจากความสงบปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีกิเลสมันจะเป็นอาการยังไงต่อเนื่องไปแต่ว่าจิตของเราจริงๆมันไม่มี ไอ้ความรู้สึกจริงๆเนี่ยมันไม่มีมันจะกลายเป็นจิตรับรู้รับรู้ความหลงรับรู้ความทุกข์เท่านั้นแหละทีนี้เราก็เตือนตัวเองไปมันไม่เที่ยงมันไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นกันนั่นแหละไม่มีอะไรดอกเนี่ยก็สังเกตอ่ารักษาจิตที่ลิ้นปี่ไปเรื่อยๆเป็นระยะไปหรือว่าที่ไม่รักษาก็แล้วแต่เนี่ยถ้าที่โยม ถ้านึกได้ตอนไหนเราก็เออจดจ่อประคับประคองลิ้นปี่เดี๋ยวก็น่าเนี่ยนะเพื่อรักษาจิตให้เกิดความสงบ ในกิเลสที่ไหลเข้ามาแทรกจิตใจมันก็จะได้กระเด็นออกจากจิตจากใจมันก็เกิดความสุขความสบายน่ะนะ พอเราทำไปจนเริ่มเป็นนิสัยเริ่มคล่องตัวแล้วที่นี่เริ่มเข้าใจคล่องตัวแล้วที่นี่ไอ้ความทุกข์ความหลงเราก็ไม่อยากได้เลยพอมันเป็นกิเลสจรมามันมัน มันเกินวิสัยที่เราจะต้องเอามาเก็บใส่ใจน่ะนะพอเป็นของไม่เที่ยงนะเรายึดสิ่งไหนก็ทุกสิ่งนั้นนะยาย เนี่ยทีนี้พอหลังจากร่างกายเราจะแตกดับเราจะตายเราก็ว่างหมดทุกสิ่งทุกอย่างจิตก็จะดีดตัวออกไปเข้าสู่นิพพานเองโดยธรรมชาติจิตผู้รู้นะความรู้สึกนะ นี่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกตาก็ผ่านนั่นแหละถึงแกไม่เข้าใจแกก็ผ่านนั่นแหละขอให้แต่ ขอให้แต่ทำตามมาเถอะนะ ไม่นานนักสูตรเนี่ยไวจนแค่นี้แหละ